بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้กันมาถึง ชนิดต่างๆของการปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราได้เรียนรู้กันไปถึงการปฏิเสธสองประการแล้วนะครับนั่นก็คือการปฏิเสธทั้งๆที่เราไม่มีความรู้สองปฏิเสธทั้งๆที่เรามีความรู้หมายความว่าหัวใจเนี่ยยอมรับแต่ลิ้นของเราเนี่ยปฏิเสธที่จะไม่ยอมและจะไม่ปฏิบัติตามวันนี้เราจะเรียนกันถึงชนิดที่สามนะครับเชคฮาฟิดอัลฮะกามี รอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านถามคำถามข้อถัดมาบอกว่า มาฮุวะกุฟรุลอินาดีวัลอิสติกบารนะครับนั่นก็คือการปฏิเสธที่เรียกว่าอัลอินาดวัลอิสติกบารคืออะไร การปฏิเสธชนิดที่สามนี้คือการปฏิเสธด้วยกับความดื้อ ดื้อรั้นที่จะไม่เชื่อดื้อรั้นที่จะไม่ปฏิบัติตามและด้วยความเย่อหยิ่งนะครับด้วยความยโสนั่นเองนะครับเชคอธิบายบอกว่าฮุวะมากานะบิอาดามิลอินกิยาดิลิลฮักกิมะอัลอิกรอริบิฮินั่นหมายถึงการที่คนคนหนึ่งปฏิเสธที่จะไม่ปฏิบัติตาม นะครับไม่ปฏิบัติตามความจริงความถูกต้องปฏิเสธที่จะไม่ทำตามทั้งๆที่เขายอมรับยอมรับแปลว่าหัวใจยอมและลิ้นก็พูดว่ายอมแต่ทำไมฉันจะไม่ทำสักอย่างใช่ไหมนี่คือการปฏิเสธด้วยความดื้อรั้นที่จะไม่ทำและยะโสซึ่งแตกต่างจากข้อที่สองข้อที่สองหัวใจเนี่ยยอมรับแต่ลิ้นปฏิเสธใช่ไหมหัวใจเนี่ยเชื่อแต่ลิ้นปฏิเสธนี่ก็ทำให้คนคนนั้นตกมุรตัดหรือตกศาสนาชนิดที่สามนั่นคือหัวใจยอมลิ้นยอมแต่ไม่ยอมที่จะทำตามนั่นเองนะครับดังเช่นการปฏิเสธของใครพี่น้องเช่นยกตัวอย่างกะกุฟริอิบลีสนั่นเช่นการปฏิเสธของอิบลีสอิบลีสคือใครอิบลีสคือหัวหน้าของชัยฏอนนั่นเองอิซยะกูลุลลอฮุตะอาลาฟีฮิดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวถึงอิบลีสนะครับได้บอกเล่าถึงถ้อยคำที่อิบลีสนั้นหรือการกระทำที่อิบลีสเคยกระทำนั้นอัลลอฮฺตะอาลากล่าวบอกว่าอิลลาอิบลีสอะบาวัสตักบัรอัลลอฮฺตะอาลากล่าวบอกว่าเว้นแต่ว่าอิบลีสนั้นปฏิเสธเห็นไหมอิบลีสปฏิเสธที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ใช่ไหมครับและมันก็เย่อหยิ่งใช่ไหมครับฉะนั้นการปฏิเสธด้วยความเย่อหยิ่งจองหองหรือการยะโสนั้นเป็นลักษณะชนิดที่สามของการปฏิเสธนั่นเองอัลลอฮ์ตะอาลาจึงกล่าวบอกว่าวะกานะมินันกาฟิรีนและมันก็เป็นหนึ่งจากบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธานั่นเองเช่นบอกว่าฮุวะลัมยุมคินฮุยุฮูดุอัมริลลาฮิบิสสุญูดิวะลาอินการุฮูสาเหตุที่อิบลิสมันปฏิเสธเพราะอะไร ปฏิเสธด้วยความเยอะยะโสหรือความเย่อหยิ่งเพราะอะไรพี่น้องมันไม่สามารถที่จะ ปฏิเสธอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรงๆว่าฉันจะไม่สุญูดต่อสิ่งที่พระองค์ทรงสั่งใช้มันไม่สามารถที่จะพูดเช่นนั้นได้เพราะผู้ที่สั่งมันคือใครพี่น้องคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแปลว่าหัวใจของมันยอมและปากของมันก็เชื่อแต่ปรากฏว่าวะอินนะมะอัตรดะอะลัยฮิวะตาอะนีฟีฮุกมิฮิลอามิริบิฮิวะอัดลิฮิแต่ปรากฏว่าการที่มันปฏิเสธนั้นมันปฏิเสธด้วยการที่มันโต้แย้งเห็นไหมมันบอกว่าฉันจะไม่ สุญูดมันไม่ได้พูดแบบนั้นแต่มันโต้แย้งสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้มันแล้วมันก็ถามหาความยุติธรรมถามหาความเท่าเทียมจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการที่มันกระทำเช่นนี้เพราะอะไรพี่น้องเพราะมันเย่อหยิ่งมันจองหองมันยะโสใช่ไหมอัลลอฮฺตะอาลาจึงบอกว่ามันพูดบอกว่าไงพี่น้องอาอัสยุดุลิมันคอลักตะตีนาอิบลิสเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้ให้มันสุญูดต่อท่านนบีอาดัมมันไม่พูดบอกว่าฉันจะไม่สุญูดต่ออาดัมแต่มันบอกว่ายังไงพี่น้องมันบอกว่าจะให้ฉันสุญูดต่อผู้ที่พระองค์สร้างเขามาจากดินกระนั้นหรือใช่ไหมมันถามหาอะไรพี่น้องมันโต้แย้งกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่พระองค์สั่งใช้มันมันถามหาความเท่าเทียมทำเท่าเทียมตรงไหนพี่น้องมันพูดบอกว่า ดังที่อัลลอฮฺตะอาลากล่าวถึงถ้อยคำที่มันกล่าวบอกว่าลัมอะกุลลิอัสจุดลิบะชะรินคอลักตะฮูมินซอนซอลิมมินฮะมะอินมัสนูนมันพูดบอกว่าลัมอะกุลมันไม่เคยเลยที่จะสุญูดให้แก่มนุษย์หน้าไหนที่พระองค์ทรงสร้างเขาขึ้นมาหรือสร้างมนุษย์หน้านั้นขึ้นมามินซอนซอนจากดินเหนียวที่เดิมทีแล้วมาจากดินที่ถูกแช่อยู่ในน้ำเป็นระยะเวลาหนึ่งจนกระทั่งว่าดินนั้นมีกลิ่นใช่ไหมพอดินนั้นมีกลิ่นแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทิ้งดินนั้นไว้จนกระทั่งว่ามันแห้ง อัลลอฮฺอัลลอฮฺตะอาลาก็สร้างท่านนบีอาดัมมาจากดินนั้นมันจึงพูดบอกว่าไงพี่น้องมันบอกฉันไม่เคยเลยแล้วมันก็จะไม่สุญูดต่อสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาจากดินแสดงว่ามันถามหาอะไรถามหาความเท่าเทียมความเท่าเทียมตรงไหนพี่น้องอัลลอฮฺกล่าวไว้อีกอายะหนึ่งบอกว่าอานะค็อยรุมมินฮูอิบลิสมันพูดบอกว่าฉันเนี่ยหรือว่าข้าเนี่ยดีกว่าอาดัมเพราะอะไรเพราะคอลักตะนีมินนารเพราะพระองค์ทรงสร้างฉันขึ้นมาจากไฟแต่พระองค์วะคอลักตะฮูมินตีนแต่พระองค์ทรงสร้างอาดัมมาจากดินแสดงว่าดินกับไฟในความคิดของอิบลิสเนี่ยมันไม่เท่ากันมันจึงถามหาความเท่าเทียมกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าจะให้มันสุญูดต่อดินได้อย่างไรในเมื่อมันถูกสร้างมาจากไฟในความคิดของอิบลิสเนี่ยคิดและเข้าใจว่าไฟเนี่ยมีคุณค่าหรือดีกว่าดินแต่ความถูกต้องแล้วอะไรดีกว่ากันพี่น้อง อะไรดีกว่ากันไฟกับดิน ดินดีกว่าใช่ไหมครับโดยเฉพาะดินที่มาจากดินตมน่ะดีกว่าไฟไฟเนี่ยเวลาที่มันอยู่ตรงไหนมันมีแต่ความพินาศใช่ไหมมันมีแต่ความเผาไหม้มีแต่ความร้อนมีแต่ความพินาศในขณะที่ดินนะพี่น้องมันมีแต่สิ่งที่ดีโดยเห็นอัลเลาะห์ตะอาลาจึงสร้างมนุษย์มาจากจากดินใช่ไหมครับพี่น้องลองตักดินขึ้นมาจากในบ่อน้ำสิ ในคลองเนี่ยดินที่อยู่ในใต้น้ำลึกๆเนี่ยเอามาตั้งไว้มาตากเอาไว้เนี่ยเดี๋ยวเผลอๆเนี่ยหากว่ามันมีเมล็ดพืชที่มันแห้งที่มันอยู่ในดินนั้นพอได้ถูกแดดใช่ไหมดูความร้อนมันก็จะงอกเงยขึ้นมาในขณะที่ไฟนั้นมันจะนำมาแต่ความเลวร้ายและความพินาศแต่ด้วยเหตุนี้เองอิบลิสมันปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความดื้อรั้นถามว่ามันรู้อัลลอฮฺรู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไหมรู้หัวใจก็รู้และปากของมันก็ยอมรับแล้วมันก็ศรัทธาต่อวันสิ้นโลกด้วยและมันเชื่อด้วยแต่ปรากฏว่ามันไม่ยอมที่จะปฏิบัติตามที่อัลลอฮฺตะอาลาใช้ให้มันสุญูดต่อท่านนบีอาดัมเพราะอะไรเพราะความดื้อของมันและเพราะความยะโสของมันฉะนั้นใครก็ตามที่เขาปฏิเสธที่จะไม่เชื่อปฏิเสธที่จะไม่ทำทั้งๆที่เขาเชื่ออยู่ในใจนะและเขาก็พูดออกมาว่าเขาเชื่อแต่เขาไม่ปฏิบัติตามนั่นคือลักษณะหนึ่งหรือการงานที่จะทำให้คนคนหนึ่งตกจากศาสนานั่นเองเหมือนการที่คนคนหนึ่งพูดบอกว่าฉันเชื่อว่ามีอัลลอฮ์และฉันก็รู้ว่าอัลลอฮ์ตะอาลาใช้ให้ศรัทธาแต่ฉันจะไม่ศรัทธาแล้วใครจะทำไม เห็นไหมฉะนั้นการกระทำแบบนี้จึงเป็นการกระทำที่ตกทำให้ตกมุรตัดหรือคนคนหนึ่งพูดบอกว่าฉันเชื่อว่าอัลลอฮ์ตะอาลากำหนดให้ถือศีลอด ฉันเชื่อหัวใจเชื่อและปากก็พูดอยู่ว่าเชื่อแต่ปรากฏว่าแต่ฉันคิดว่าการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนไม่ใช่เรื่องจำเป็น การพูดลักษณะเช่นนี้แปลว่าไม่ยอมที่จะปฏิบัติตามสิ่งที่ตนเชื่อและสิ่งที่ตัวเองพูดนั่นแปลว่าการกระทำนี้ทำให้ถึงขั้นตกมุรตัดหรือตกศาสนาด้วยกันเพราะอะไรเพราะความดื้อรั้นและการยะโสทั้งๆที่หัวใจเนี่ยเชื่อและทั้งๆที่ลิ้นเนี่ยยอมรับก็ตามแต่หากว่าไม่ปฏิบัติตามนั่นเป็นการงานที่เลวร้ายและมันจะนำพาพวกเราไปสู่ความเลวร้ายที่จะทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโกรธกริ้วทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม